เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บของเก็บอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ เราถึงโรงแรมเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราก็จะไปวัดถ้ำเสือเจ้า แล้วต่อไปนะเจ้า ข้าเจ้าก็จะรีวิววัดถ้ำเสือผ่อเนาะ ว่าจะงาม สวยงาม เพอร์เฟกต์จะใดตี้เมืองกาญนะเจ้า โอเค เดี๋ยวเจอกันตี้วัดเลยเนาะ ตอนนี้เราก็ถึงวัดถ้ำเสือแล้วนะคะ จะผ่านให้ดูนะคะ
สิ่งใดคือความจริง เราต่างถูกทิ้งให้เป็นแค่เพียงตะกอนของเวลา อดีตถูกสายลมใดนั้นพัดมา เธอจะรู้ว่ามันไม่เคยมีอยู่ ทุกสิ่งที่คิดว่ามันคือความสุข ปลุกเธอจากฝันกลางวันนั้นคือภาพลวงตา การเติบโตของเธอนั้นเป็นเพียงแค่วันเวลา จงเติบโตจากความฝันที่มันไม่มีทางจะเป็นจริง ลาลาลา ภาวนาให้ฉันยังมีลมหายใจเดินทางต่อไป พบใครสักคน ลาลาลา ให้เสียงเพลงนำพาล่องลอยไป ปล่อยหัวใจในสายธารที่คงไม่หวนคืนมา สักวันคงได้รู้
ลูบฆ้องนะคะว่าจะดังก่อนะคะ ถ้าดังก็คือรวย ปิ๊กไปคือรวยเลย รวย รวยอยู่เจ้า อันนี้นางขอพรเนี่ยนางลูบคล้องเบาๆเนาะ เพื่อเป็นสิริมงคล พอน่าจะดังกว่าเนอะ <coughs> บ่ดังเจ้า <laughs> บ่ดังแต่ก็รวยอยู่เนอะ <coughs> เออ เออ ไหนพี่เอาเถอะ เออเนี่ยไปดูวิวดีกว่า ไปดูวิววัดดีกว่า พระสวยมากค่ะ
พี่มาน้อยเนาะ
ไหนเป็นจะได้พี่ ไหนเล่าเหรอ
เหนื่อยมากแต่ก็คุ้มค่ามากเลยค่ะ
อ่า
บรรยากาศที่นี่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ วันนี้เรามาในช่วงของประมาณ3 โมงเนาะ บรรยากาศค่อนข้างที่จะเป็นใจนะคะ ไม่ค่อยมีพระอาทิตย์เท่าไหร่แดดก็เลยไม่ค่อยร้อน บรรยากาศก็เลยน่าอยู่อย่างที่เห็นนะคะ
อ๋อ ต้องค่อยๆเดินลงนะคะ
เพราะทางมันจริงมาก
ทางมันจึ้งมากเลย ลิงขนาดเจ้า ถ้าขอเป็นกำเมืองกับลิงขนาด เนาะมานั่งรถรางนะคะ ขากลับเดินลงค่ะ แต่คนอื่นก็นั่งรถรางนะคะ แต่ว่าอยากเดินลงมากกว่าเนาะค่ะ
ให้ดูทางขึ้นรถรางอะไรขอโทษ
ขาเดินขึ้นน่ะเหนื่อยค่ะ แต่ว่า ตอนเดินลงไม่น่าจะเหนื่อยเท่าไหร่ ก็เลยว่าเดินดีกว่า อยากเดินนะคะ ดูทางขึ้นนะคะ จึ้งมากเลยค่ะ จึ้งมาก นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปต่อกันสถานที่ต่อไปของ จังหวัดกาญเลยนะคะ กาญจนบุรีเนาะ โอเคค่ะ แล้วก็เสร็จภารกิจที่วัด ถ้ำเสือแล้วนะคะ ใช่ไหมวัดถ้ำเสือเนาะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ อีกสถานที่หนึ่งนะคะ มีคนสวยอยู่ข้างหลังนะคะ จะไปต่ออีกสถานที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวมุฟไปเจอกันที่นู่นเลยเนาะ โอเคค่ะ น้ำเพชรก็ได้อยู่อีกสถานที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่ามันจะมีต้นจามจุรียักษ์นะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูเนาะข้างหลัง นี่ค่ะ สวยมาก จะถ่ายให้ดูนะคะ
เธอ คืนนี้เราได้อยู่ วันที่เหนื่อยล้า
ฮัลโหลคุณพี่ตอนนี้คุณพี่อยู่ที่ไหนเจ้า
ฉันกลับมาฟังเสียงทะเล
กาแฟบารมีค่ะที่กาญจนบุรี
เจ้า อ๋อกาญจนบุรีเนาะ ไหนคุณพี่จะพาหนูไปดูอย่างค่ะ
วันนี้จะพามาร้านกาแฟนะคะเนาะ แล้วไหนคะร้านกาแฟ
นี่ค่ะเหรอ
ทานข้าวทานข้าว
ทานข้าว
ทานข้าวค่ะเร็ว
มีรอยเท้าที่เดินข้างกันอยู่
อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะคะ
ในเวลา ที่ได้ยิน
นี่ค่ะ
เสียงทะเล
สวยมากนะคะพระแม่ นี่คือบรรยากาศนะคะรอบๆ ใครมาเที่ยวต้องมาที่นี่นะคะบารมีคาเฟ่ค่ะที่กาญจนบุรีนะคะ โอ้ยบรรยากาศสวยมากค่ะแม่น้ำ จะให้ดูบรรยากาศในร้านบารมีคาเฟ่นะคะ บรรยากาศในร้านคือดีมากค่ะสวยมากจัดร้านสวยมากจริงๆนะคะนึกว่ามางานแต่ง เลิศค่ะชนะเลิศบรรยากาศในร้านเดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะมันจะมีอีกมุมหนึ่งเนาะ
ฉันไม่เสียใจ ที่ยังคิดถึงเธอในตอนนี้
เราอยู่ข้างนอกร้านแล้วนะคะที่เราแพนกล้องมาเมื่อกี้นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างนอกร้านนะคะ นี่ก็จะเป็นมุมให้ถ่ายรูปนะคะและดูวิวด้านหลังนะคะ สุดมากค่ะ อยู่คุณแม่นะคะ มาในชุด
เอามา
เสื้อดาว
ไปแล้วค่ะ
นะคะดูข้างหลังแต่แสงมันเยอะไปนิดนึงนะคะวันนี้ ให้ดูข้างหลัง สวยจริงค่ะ ไม่จกตานะคะที่นี่คือแบบมาแล้ว เลิศเลอ perfect ค่ะ
ลมพัดมา ทุกคราที่ได้ยิน ฉันคิดถึงเธอ